โอเคครับพี่พี่นะนะเอ่อ วันนี้ จากการหาปลาครับผมเปลี่ยนแนวมั้งครับ ก็พอดีมาเอาผึ้งครับผมนะแก ให้มาตีผึ้งครับก็หลังแกแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เปลี่ยนจาก ปลามาเป็นผึ้ง ผ่านปลาล่าผึ้งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูรังครับผมเห็นหมดละ นี่ครับ เห็นเปล่า นะครับหลังอยู่ข้างในครับผมก็ เกแล้วครับ เกแล้วเกแล้วโอเคครับเดี๋ยว ทำการทำผึ้งกัน จะไปครับผม นี่นี่ครับ นั่นนะ เหมือนจะไปบุกโลกโลกไหนโลกหนึ่งนะ <laughs> มือสมัครเล่นครับผม นี่พ่อผม <laughs> เตรียมตัวพร้อมแล้วครับผม มือสมัครเล่นมือสมัครเล่น จัดไปครับผมเดี๋ยว ลุยกัน โอ้ ครับเริ่มแล้วครับเริ่มปฏิบัติการครับผมเดี๋ยวหาที่ ตั้งกล้องก่อนครับ เขาห้องไหนละคน ห้างมาไง ฮะ คนถอดทั้งผุนปะ เดี๋ยวกล้องตั้งนี้ก็ได้ ครับผม ก็มือสมัครเล่นครับ พอดี แกให้มาเอาออกจาก ไร่ครับผมป่ามะนาวแก ก็หลังแก่แล้วครับจะมีหัวน้ำหวานหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับผม โอ้ เห็นหรือเปล่าครับ มือใหม่ครับผมนี่ครับ <laughs> ก็ โอ้ หาน้ำไม่ใหญ่ ก็ถือว่าโอเคครับรังย้อยจะ โดนพื้นแล้วครับนี่ครับ ก็ช่วงฝนตกครับผม หนุนเอาเลยไม่จะไง มาแล้วครับ เกสรครับผมเนี่ย ว้าวนี่ครับ ก็ขอตัว นะครับผมเพราะว่าจะเอา ออกจากไร่นาครับ อ่ะก็ นี่ครับไปทั้งหมดเดี๋ยวไป ปากน้ำครับผม นี่ครับ ไป เดี๋ยวนะครับ
ตามด้วย
แล้ว
ไฟ
ครับผม โอเคครับนี่คือรังครับ รังก็ถอดถอดไปแล้วนะจะถอดไปแล้วรุ่นหนึ่งครับผม กำลังถอดอีกรุ่นหนึ่งนี่หัวน้ำหวานครับน้ำหวานก็ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ หัวน้ำไม่ใหญ่ นี่ครับ หลัง หลังกำลังกำลังงามกำลังงาม
มือใหม่มือใหม่
<laughs> เนี่ย ผ่านปลาล่าผึ้ง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เปลี่ยนจากปลา มาล่าผึ้งสักวันนึงครับ ก็ พอดีนะแกบอกให้เอาออกจาก สวนครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม